นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหัง สังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธ อะระหังธัมโม อะระหังสังโฆ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ด้วยบารมีหลวงปู่แหวนสุจินโน โปรดช่วยปกป้องคุ้มครอง รักษาตัวตนของข้าพเจ้า ให้มีความสุขความเจริญด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ